เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะคลิปคลิปเขาปลาเด้อค่ะเด้อ มายอกมาแยกมายอกมาแยกอยู่เด้อค่ะ โอ้ยจะกลับกลับสิ่งขนาดโอ้ย สวยไหมจ้านี่ค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นอนุรักษ์ป่าไว้เนาะค่ะเนาะพอเพิ่นอนุรักษ์แล้วชาวบ้านก็มีแหล่งมาหา มีมีดพร้อม
โอ้ยเกือบเหนียวเกือบเหนียว
เกือบเหนียวใส่
อืม เกือบเหนียว
ใส่แป้งกะแป้งข้าวเหนียวหลายผลเนาะ ต้องใส่แป้ง สงสัยเฮ็ดบ่ออกว่าบ่ค่อยคนบ่ค่อยหลาย เนาะ หาแต่เฮ็ดละโงกจ้าแต่ว่ามีนั่นบ่ไปหาดอกเฮ็ดละโงกมื้อนี้ก็สิเอา จะไปหาเห็ดแดง
ผมบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเฮ็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นหาโอ้ย จอดแต่เช้าพุ่นเด้เอาขนมอันให้ตายายกินแหน่จักห่อ เอาขนมมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็พี่สิแกะจอดแต่เช้าพุ่นเด้เอาขนมอันให้ตายายกินแหน่จักห่อ เอาขนมมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็พี่สิแกะบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเฮ็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นหาโอ้ย จอดแต่เช้าพุ่นเด้เอาขนมอันให้ตายายกินแหน่จักห่อ เอาขนมมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็พี่สิแกะบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเฮ็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นหาโอ้ย
ออกมาแล้วท่านหนึ่งนะคะ
แกขนมเดี๋ยวบัดนี้ขนมเจ้าเป็นแต่กินบ่เนาะบัดนี้ อืม ได้ขนมเราย่างเข้าป่าพุ่นละ ป่าเฮ็ด ต้องบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเฮ็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นหาโอ้ย คือเบรก นี่ ถึงแล้วจ้านี่ป่านะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะว่ามีเห็ดไหมไปเข้าไปเบิ่งเฮ้าผู้น่ะรถปิกอัพพุ่นไม่
เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะคลิปคลิปเขาปลาเด้อค่ะเด้อ มายอกมาแยกมายอกมาแยกอยู่เด้อค่ะ โอ้ยจะกลับกลับสิ่งขนาดโอ้ยมาหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อหาเห็ดจ้า เบิ่งทำเลเด้อค่ะทำเลธรรมชาติเนาะค่ะทำเลธรรมชาติให้เบิ่งนะคะนี่ค่ะ
จอดแต่เช้ากูเด้เอาขนมอันให้ตายายกินแหน่จักห่อ เอาขนมมาพร้อมด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็พี่สิเก๊ข้าเจ้านำอ้าว แต่ยายกินขนมมาตาลนะคะ ก่อนที่จะเดินทางหาเห็ดให้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ยายเอ้ยไปเดินทางไปข้าเจ้านำอ้าว แต่ยายกินขนมมาตาลนะคะ ก่อนที่จะเดินทางหาเห็ดให้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ยายเอ้ยไปเดินทางไปผมบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเห็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นหาโอ้ย จอดแต่เช้าพุ่นเด้เอาขนมอันให้ตายายกินแหน่จักห่อ เอาขนมมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็พี่สิเกะ
ออกมาแล้วท่านหนึ่งนะคะ
ข้าเจ้านำอ้าว แต่ยายกินขนมมาตาลนะคะ ก่อนที่จะเดินทางหาเห็ดให้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ยายเอ้ยไปเดินทางไป
ตรงค่ะตรงเพิ่นว่า นี่ค่ะหนึ่งคันนะคะ จะขอจอดแล้วนะคะ นี่ถึงป่าหาแต่เห็ดละโงกจ้าแต่ว่าพี่นั่นบ่ไปหาเห็ดละโงกที่โกเสีย จะไปหาเห็ดแดง
ผมบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเห็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นหาโอ้ย
ออกมาแล้วท่านหนึ่งนะคะ เป็นป่าธรรมชาติค่ะ เวลาตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ เข้าป่าหาเห็ดจ้าหาเห็ดนะคะ เข้าป่า ที่เรามีหลายอย่าง นี่ค่ะนี่ค่ะ เข้าไปแล้วนะคะเขียวชอุ่มนะคะ นี่เข้าไปในซอกในซอยนะคะ <laughs> เหมือนบ้านเราเลยมีซอกมีซอยด้วยนะคะ ทุกท่าน
ต้องต้องไปแล้ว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 นี่อันนี้พ่อใหญ่ข่อยได้นี่พ่อใหญ่ข่อยได้นี่ เบิ่งแต่ข้างหลังเราก็หูอยู่ดอกว่าเป็นพ่อใหญ่ข่อย คลิปนี้เราย่างเข้าป่าพุ่นละ ป่าเห็ด ต้องบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเห็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นหาโอ้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ เข้าไปแล้วนะคะเขียวชอุ่มนะคะ นี่เข้าไปในซอกในซอยนะคะ <laughs> เหมือนบ้านเราเลยมีซอกมีซอยด้วยนะคะ ทุกท่าน <laughs> หาแต่เห็ดละโงกจ้าแต่ว่าพี่นั่นบ่ไปหาเห็ดละโงกที่โกเสีย จะไปหาเห็ดแดง
เราย่างเข้าป่าพุ่นละ ป่าเห็ด ต้อง
มีรถปิกอัพคันหนึ่งมาก่อนแล้วคุณ หนึ่งคันนะคะปิกอัพนะคะ
คือเบรก นี่ ถึงแล้วจ้านี่ป่านะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะว่ามีเห็ดไหมไปเข้าไปเบิ่งเฮ้าผู้น่ะรถปิกอัพเพิ่นมาจอดแต่เช้าคุณเด้ เอาขนมอันให้ตายายกินแน่จักห่อ เอาขนมมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็สิแกะขนมเดี๋ยวบัดนี้ขนมเจ้าเป็นแต่กินบ่เนาะบัดนี้ อืม ได้ขนม
มาหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อหาเห็ดจ้า เบิ่งทำเลเด้อค่ะทำเลธรรมชาติเนาะค่ะทำเลธรรมชาติให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ
ก็แค่นี้แหละค่ะ
<laughs> สวยไหมจ้านี่ค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นอนุรักษ์ป่าไว้เนาะค่ะเนาะเพราะเพิ่นอนุรักษ์แล้วชาวบ้านก็มีแหล่งมาหา
ข้าเจ้านำอ้าว แต่ยายกินขนมมะตาลนะคะก่อนที่จะเดินทางหาเห็ดให้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ยายเอ้ยไปเดินทางไป
เป็นป่าธรรมชาติค่ะเวลาตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ เข้าป่าหาเห็ดจ้า
เราย่างเข้าป่าพุ่นละ ป่าเห็ด ต้อง
มาหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อหาเห็ดจ้า เบิ่งทำเลเด้อค่ะทำเลธรรมชาติเนาะค่ะทำเลธรรมชาติให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะหาเห็ดนะคะ หาเห็ด ป่า เที่ยวหลายอย่าง
แล้วจ้า จึ๊บ <laughs> ถึงป่าแล้วก็สิได้หาเห็ดได้ป่าท่านี้พี่น้องเอ้ย คิ้วคิ้วน้ำมันคิ้ว
ออกมาแล้วท่านหนึ่งนะคะ แล่นมีรถปิกอัพคันหนึ่งมาก่อนแล้วคุณ หนึ่งคันนะคะปิกอัพนะคะ สงสัยเห็ดบ่ออกว่าบ่ค่อยคนบ่ค่อยหลาย เนาะ ตรงค่ะตรงเพิ่นว่า นี่ค่ะหนึ่งคันนะคะจะขอจอดแล้วนะคะ นี่ถึงป่า นี่ค่ะนี่ค่ะเข้าไปแล้วนะคะเขียวชอุ่มนะคะนี่เข้าไปในซอกในซอยนะคะ <laughs> เหมือนบ้านเราเลยมีซอกมีซอยด้วยนะคะทุกท่าน <laughs> หาเห็ดนะคะ หาเห็ด ป่า เที่ยวหลายอย่าง
คือเบรก นี่ ถึงแล้วจ้านี่ป่านะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะว่ามีเห็ดไหมไปเข้าไปเบิ่งเฮ้าผู้น่ะรถปิกอัพเพิ่นไม่
ออกมาแล้วท่านหนึ่งนะคะ แล่น ใส่เห็ดบ่ออกบ่บ่ค่อยบ่บ่ค่อยหลาย เนาะ
ผมบักตาลมาเฮ็ดมาลุกคุกคุยแต่สะขึ้นขึ้นพุ่นว่าสิมาหาเฮ็ดเนาะ อัดแซ่บบ่เนาะขนมบักตาลว่าเป็นติดใบตองไว้ตุ้ยพุ่นบ่พุ่นน่ะโอ้ย
ตรงค่ะตรงเพิ่นว่า นี่ค่ะหนึ่งคันนะคะ จะขอจอดแล้วนะคะ นี่ถึงป่า
เบรก นี่
ถึงแล้วจ้านี่ป่านะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ ว่ามีเห็ดไหมไปเข้าไปเบิ่งเฮ้าผู้น่ะรถปิกอัพเพิ่นมาจอดแต่เช้าคุณเด้เอาขนมอันให้ตายายกินแหน่จักห่อ เอาขนมมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นสิแกะ
รถปิกอัพคันหนึ่งมาก่อนแล้วคุณน่ะ หนึ่งคันนะคะปิกอัพนะคะ
ต้องต้องไปแล้ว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 นี่อันนี้พ่อใหญ่ข่อยได้นี่พ่อใหญ่ข่อยได้นี่ เบิ่งแต่ข้างหลังเราก็ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นพ่อใหญ่ข่อย คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ
จอดแต่เช้าคุณเด้เอาขนมอันให้ตายายกินแหน่จักห่อ
เอาขนมมาพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮ็ดขนมตาลเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นสิแกะ มีมีดพร้อม
โอ้ยเกือบเหนียวเกือบเหนียว
เกือบเหนียวใส่
อืม เกือบเหนียว
ใส่แป้งกะแป้งข้าวเหนียวหลายผลเนาะ ต้องใส่แป้งตรงค่ะตรงเพิ่นว่า นี่ค่ะหนึ่งคันนะคะ จะขอจอดแล้วนะคะ นี่ ถึงป่า มีมีดพร้อม
โอ้ยเกือบเหนียวเกือบเหนียว
เกือบเหนียวใส่
อืม เกือบเหนียว
ใส่แป้งกะแป้งข้าวเหนียวหลายผลเนาะ